สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับน้องมังกร และวันนี้น้องมังกรจะมาเล่น แมป กาวพีช นะคะแล้วตอนนี้เราก็จะ ลองดูก่อนนะคะว่ามีผลอะไรน่าสนใจกันนะครับ
แต่จริงๆแล้ววันนี้เราจะ มาใช้ผลสั่นใช่ไหมครับในการฟาร์มเวลถูกไหม
ใช่แต่ตอนนี้ไม่มีผลอะไร ดีๆเลยหนู แล้วหนูจะไปทดลอง ดูไหม
เราจะ ทดลองผลสั่นนะครับ
วัดไปเกิด
ฮะมันไปเกิดไปดีไปดี
ไปดิรออะไรครับ
รออะไรล่ะครับ
ไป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 
ไปด่วนๆไปด่วนๆเฮ้ยก่อนเห็นได้ไงอ่ะ
นั่นไงสีขาวๆนั่นอะไร
เอ้ยแล้วเราจะไปตีกับใคร
มาไปเชื่อหนู skill สึนามิมันแรงอยู่
จริงนะ
จริงเอาหนูกด save
อ๋อมี save ตรงนี้โอเค save เรียบร้อย จัดการเลยครับลูก
F กด ขึ้น
ว้าว อิชา
มันเจ็บไหมนั่นโอ้
ไม่รู้
ไม่โดน
โอ้ยมัง
เดี๋ยว
เจ
มันเจ็บอยู่
เจไหม
เจ็บอยู่
รถเยอะปะ
พอได้
ใช้ skill ใช้ skill
F
อีจ้ะ
F สิไม่กด skill F ไม่ได้
ไม่รู้
F
ลูกมันหัวปักแล้วนั่น
มันแรง skill นี้ขึ้นก่อนเล
โอ้ยขนาดขึ้นยังตายอ่ะ
ย
อุ้ยเป็ดอุตส่าห์เกิดนะเราต้องสู้สุดตัวเลยนะทุกคนอุ้ยมังกรมันเห็นหนูแล้วลูกมันปล่อย skill มาแล้ว
แล้ว ชุบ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 
หนูปล่อยใส่มันมั่งลูก
โอ้ skill นี้มันยิ่งแรงอยู่ดำหัวเนี่ย
โอ้ยอยากตามเพื่อนมาช่วยฟาร์มมาก อยากตามเพื่อนมาช่วย
แล้วคนที่มาบอกว่าจะมาช่วยตีบอลแล้วมาช่วยตรงไหน ยังไม่ได้ช่วยให้ ไง
เอามังกร
ขึ้นไปหลังเป็ดขึ้นไปหลังเป็ด
โอ้ย เร็วเร็วเร็วมังกรมังกรตี
เฮ้ยเพื่อนมาช่วย
เย้เย้เย้เพื่อนมาช่วย
นี่
ช่วยหน่อยครับ
นั่นเห็นแล้ว
เร็วเร็วเร็วเราก็ต้องช่วยเพื่อนเราช่วยเพื่อน
สึนามิ
ว้าวสติช
ชุบชับชุบชับชุบชับอยู่บนหลังเป็ดนี่แหละดีสุด
เออเอออ่ะอ่ะเอาเร็ว
เอาไม่นะเราจะตายเราจะตาย
เร็ว เร็วเร็ว
อยู่หลังเป็ด
อุ้ยนานๆเราจะเจอทีนะทุกคนเราก็ถือโอกาส ฆ่าเป็ดกันเลยนะ
แล้วเพื่อนหายไปไหน
เพื่อนเพื่อนไปเกิดไกลหรือเปล่า <laughs> เพื่อนไม่ได้ save หรือเปล่าเพื่อน โอ้โหทุกคนมันยังลดไปนิดเดียวอยู่เลยอ่ะ
หนูกด skill F ไม่ได้อ่ะ
หรือเราจะเปลี่ยนผลครับ
นี่กด skill F ไปก่อนเลย
จ้า แวว แววลูกมันหัวปักอีกแล้วลูก
มันหัวปัก
ลูกมันหัวปักอีกแล้ว
รีบกด skill แล้ว
เร็วเร็ว
ตาย แล้วเราอยู่
ลดมันก็ลดแหละแต่มันลดไม่เยอะ
ห รือเราจะไปเปลี่ยนผลดี เปิดหาคีสังเกตการก่อนเลย
อ่ะสังเกต
ฮาคิสังเกตแกสามารถหลบ damage ได้แป๊บ
เอาเลยเอาเลยเชี่ย
เจ็บ มันลด damage ได้นิดนึงแต่เราก็สู้ไม่ได้อยู่ดี
นั่นนะสิ
F สึนามิแตก
ออยได้แค่ใช้สึนามิเองเหรอครับลูก
งั้นจะให้ เราไม่งั้นเราต้องหาผล skill ระยะไกลมาไหม
โมจิอะดิ ถ้าระยะไกลต้องผลอะไรอะ
โมจิได้ไหมโมจิรอบโจมตีได้แต่ผลนี้รอบโจมตีไม่ได้
นั่นนะดิดูดิ
F
ผลนี้เหมือนจะสู้เป็ดค่อนข้างยากนะ
ไม่นะเด็ก ไหนๆเจอทีต้องสู้หน่อยแม่ง
ใช่ ใช่
จะเจอ
อุ้ยถ้า
มันดำหัวแล้วมันดำหัวแล้วมันดำหัวแล้ว
เอ๊ะ
เดี๋ยวรอด มันก็จะอยู่ตรงนี้ไปเรื่อยๆว่ามัน ฟาร์ม
จนกว่ามันจะตายใช่ไหมครับ เราไปเปลี่ยนผลไหม
ไปกันไปกันไอ้บอสเป็ดอยู่ตรงนี้นะ เฮ้ยมีเพื่อนเลย
เฮ้ยเพื่อนมาช่วยเพื่อนเพื่อนเพื่อนมาตีเร็วเร็วเพื่อนมาเด็กนี้
เพื่อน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 กลับมา กลับมา
โอ้ย
ให้เราพิมพ์ไปหน่อยว่าแม่งว่า help me
ช่วยมาช่วยตีที่บอสเป็ดหน่อยสิลูกพิมพ์พิมพ์พิมพ์ เผื่อเพื่อนเห็นบอสเป็ดเกิดมาช่วยตีหน่อยครับ
พิมพ์ ตี
หน่อยครับ
ไม่ใช่ จะส่ง
ส่งได้เลยเหรอ
นี่ แต่
ไหนอะ
แล้วคำมันอยู่ไหนอ่ะ
เอออ๋อ
อ๋อเลื่อนได้
บอสเป็ดเกิดเนี่ยบอสโอ้โหแล้วคนอื่นพิมพ์อะไรกันนะลูก
เขาไม่รู้ อะไรกันก็ไม่รู้ เราเสียเวลาไปตั้งเอ้ยมีเพื่อนมา
เอ้ยเพื่อนมาช่วยเราเย่มาก่อนไหนอะ
นั่นนะแม่งไม่เห็นแล้วเขา save อยู่นั่นแหละ เขา save อยู่
เอาเพื่อนเร็ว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 
เพื่อนนั่นไงแม่งหนูเห็นเพื่อนแล้ว
เจ๋ โอ้ยอย่างน้อยก็มีเพื่อนมาช่วยคนนึง
สวัสดี เดี๋ยวก่อนชื่อคุณยังไม่ใช่เฮ้ย
ไม่ใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่
กดหาคีสังเกตเลยกด
ก็ตุยอยู่ดีสังเกตเพื่อ
แม่งไม่เพื่อนมาช่วยตออุมาตุมรอเอยเลย
ใช่อย่างน้อยเพื่อนก็มาช่วยคนหนึ่ง โอ้
สองคนเลยแหละ เป็นสามเป็นสี่คนเลยแหละแม่ อ๋อแล้วทำไมต้องมาโจมตีหนูด้วยไม่โจมตีคนอื่น
เพื่อนเหรอเพื่อนโจมตีวังกรเหรอ
ไม่ใช่บอสเป็ด
เอา
ไม่นะบอสเป็ดอย่าใช้ skill นั้น
ทิ่มหัวบอสไปทิ่มหัวแล้ว เอาน้องกรแม่ว่าเธอจะ
จุบจับจุบ
จ้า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 
กดเพิ่มมันกดเพิ่มพันธมิตรได้ แต่หนูไม่รู้ว่าเขาจะรับไหมกดไว้ก่อน
ให้เกิดไปกัน
กดไว้ก่อนกดไว้ก่อนกดไว้ก่อน
แล้วเราเพิ่มไปเพื่ออะไรครับ
เผื่อมีคนรับไงแม่เรา
อ๋อ
ถ้ารับปุ๊บเราจะตีกันไม่ได้
อ๋อ โอเค
หนูลองกดไปมั่วซั่วก่อน
อ่า
เอ้
โอ้ย
ยไม่เลยคนอื่นเลยเนาะไอ้บอสเป็ดเนี่ย
เล็งแต่มังกรเด้อ อีกแล้วนะลูกเอาไหนอีกแล้วนะลูก
หลบได้ครั้งนี้
อ๋อต้องหลบต้องหลบ
skill นั้นหลบได้แต่ skill อื่นหลบไม่ได้ ไอ้บอสเป็ด
โอ้ลูกเลือดลดเป็นหลอดแล้ว
หนึ่งครึ่งหนึ่งเลย
ครึ่งหลอดแล้ว
ชึบ
อุ้ยช่วย
โอ้ยโอ้ยเกือบเกือบเกือบ
อุ้ยมีคนใช้ไอ้นี่ผลอะไรอ่ะ
ผลมังกรน้อย
ว้าว
ผลมังกรไอ้ที่สีชมพูนั้นน่ะมันเรียกชื่อมันคือชื่อว่า
อ๋อที่เราเห็นนั่นเหรอ
ฮ่าฮ่ามันชื่อว่าผลมังกรน้อย
อ๋อ อุจจาอติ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 ตุย
นุย
โอ้โหบอกเลยว่าการตีบอสเป็ดนี่คือใช้ skill ขั้นสูงมากนะทุกคน
บอกเลยว่าเรียกปุ๊บมาทั้งแก๊งเลย
มาทั้งแก๊งเลย
ต้องเรียกก็ไม่เรียกไม่มา
ใช่ไหม อุจจาอุจจา
มันเก็บตายแล้ว
เร็วเร็วเร็วทุกคนมันจะตายแล้วโอ้โหตั้งหลายคนเนี่ยช่วยกัน โหตั้ง4-5 คนนะ
เคนไว้ก่อนกดเคนไว้ก่อนเผื่อจะช่วยอะไรได้
จ้าจ้าจ้าตายยังอุ้ยอีกนิดเดียวน้องกรณ์เลือดมันจะตายแล้วครับเร็ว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 อีกนิดเดียว นิดเดียว มังกันสู้สู้มังกันสู้สู้อุ้ยลูก
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
เร็วเร็วเร็ว วิ่งไปทุกคนวิ่งไปแล้วว้าวมันปักหัวอีกแล้วครับลูกมันปักหัวครับลูก ตัวยังตัวยังตัวยังเย้ โอ้ โหขึ้นเป็นร้อยเลยเหรอ ว้า
ยี่มีตังค์50 ล้านเอาไปทำอะไรดี เอาไปทำอะไรดี
ว้าวทุกคนมังกรได้ตังค์มา50 ล้านส่งผลติดเข้ารออะไร
บอสตอนนี้เกิดอีกตี
ตีตีตีเอามาช่วยคนตีต่อ
เย้
ตุย
skill เพื่อนเพื่อนเพื่อนไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ได้ตังค์
มีตั้ง50 ล้านเนี่ยแม่ว่าสุ่มผลรัวๆเดียว
เอามาตายแล้ว
เอ้าตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
ยังไม่ทันได้ฆ่าเลยอ่ะ
เนี่ย
บอสเป็ดจะเกิดอีกเมื่อไหร่ครับ อีก 2 ชั่วโมงเหรอ
อีก ไม่ครับอีก10 นาทีมันมีโอกาสเกิด50-50ครับ
อ๋อ อ้าวแล้วทำไมทุกทีเราก็เล่นเป็น10 นาทีแล้วไม่เห็นเจอสักทีเลย
มันมีโอกาสเกิดนี่
แค่โอกาส
โอกาสคือ50
อุ้ยแสดงว่าวันนี้เราโชคดีมากเลยเนี่ยเราเข้ามาแล้วเจอบอสเป็ดได้ตั้ง50 ล้าน <laughs> อันไหนลองเอาผลสั่นไปตีบอสที่หนูเคยตีหน่อยครับ เพราะว่า EP นี้เนาะเราบอกเพื่อนๆว่าเราจะมาใช้ skill ผลสั่นในการฟาร์มนะครับ
ด้วยตัวนี้ตัวเดิมกระสอบทราย กระสอบทราย
<laughs> เราไปหากระสอบทรายของเรากันเถอะทุกคน เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันไม่เรียนหนังสือนะ
ใช่แล้วบอสตัวนี้มันก็ไม่ตีใครด้วยเลยมันก็เอาเป็นกระสอบทรายแถมเลือดมันยังถึกมันเป็นกระสอบทรายได้
อ๋อโอเคเลือดมันถึกด้วย
หน้าเพื่อนอยู่ ไม่เป็นไรเพื่อนไม่ขยับ
ทำไมเพื่อนไม่ขยับอ่ะ
เดี๋ยวเพื่อนไม่เป็นด้วยเพราะหนูไม่ได้เปิดไฮคิ
อ๋อ
เนี่ยเพื่อนน่าจะใช้ผลโลเกียไหม
อ๋อฮะ
แต่ถ้าหนูเปิดไฮคิปั๊บมันโดน damage
อ๋อโอเค
หนูลองเปิดสิ นี่เดี๋ยวก่อนมันไม่โดนอยู่ดี ทำไมไม่โดนอ่ะ
นู่นไปสู้มัน
โอ้
โอ้อันนี้คือผลมังกรเหรอ ว้าค้างไปเลย
ค้างไปเลย
แรงจนค้างอ่ะ โอ้ยแม่ว่าไอ้นี่มันค้างแล้วลูกได้ละได้ละปกติละ โอ้ยจ้า เอ้าอีกละ
ไม่หนูไม่ได้กด skill เฉยๆ
อ๋อ ว้าวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
โหไม่ได้
ฮะเฮ้ยทุกคนได้ดาบจริงดิ ไหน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 ฆ่าตรงนี้ก่อนฆ่ามันก่อนลูกฆ่ามันก่อน
แป๊บนึงค่ะฆ่ามันแป๊บ
อ้าว <laughs> หอไอ้นี่มันก็ไปเฉยเลยจ้าไหนไหนไหน
นี่ผู้มีการศึกษา
ดูหน่อย ไหนอ้วนดำหน่อยเฮ้ยทุกคนแม่บอกเลยว่าแม่ EP นี้น้องกรณ์ทำได้น้องกรณ์ได้ดาบด้วยตีบอสเพื่อเอาดาบแล้วแม่ก็ไม่คิดมันจะได้โอ้ยความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นจริงๆเลยทุกคน
เราไป re-stat กันก่อนเราไม่ต้องไปลองดาบกันก่อนไปลองดาบไปลองดาบไปลอง
<laughs> ไปลองดาบกับบอสไหนอะ
บอสตัวนี้แต่เราต้อง E แม่งดูมันมีสอง skill คือ skill E กับ skill R แม่งดู skill E R นะ E แอปมันต้องอยู่บนพื้นอ่ะถึงจะเกิด skill ได้
แล้วดาบนี้มันแรงเหรอครับลูกแรงเหรอ
แรงไม่แรง
หุยมังกร EP นี้เธอสุดยอดมากๆเจอทั้งบอสเป็ดแล้วก็ได้ดาบของบอสด้วยทุกคน
เย้
เฮ้ยเก่งมากเลยครับ
เย้หนูได้ดาบด้วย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 
ฮะตอนนี้เรากำลังจะไป re-stat กันนะ
แม่งดาบนี้มีท่าหมุนตัวด้วยเมื่อกี้หนูเห็น ยังไม่ให้เมื่อกี้ท่าหมุนตัว
ผลเต็มเลย
ผลมืด
โอ้ผลมืดเราไม่เคยใช้เลยลูก
เคย
อะไรอ ทำไมแม่ลืมตลอดเลย
ก็ผลที่แม่ชอบที่มันกราฟิกสวยๆนั่นน่ะ black hole นั่นน่ะ
อ๋อ อุ้ยที่อย่างนี้ตกเกลือนเลย
แบบนี้ตกทั้งสองผลเลย
อ๋อเต็มไปหมดเลย
บอสเป็ดเกิดตอนโชคดีมาก
ได้ตังค์มาโคตรเยอะแม่นี่ตะลึงเลย
รี stat กัน
อันนี้เราก็จะไปลองใช้ดาบนะ
อัพเลือดสัก50,000
เป็นหมื่นเลยเหรอลูก <laughs> ไม่เห็นมีแค่หลักพัน
ไม่ใช่หนูจะอัพ500
<laughs>
ป้องกัน500
อือหือ
2,676 อัพไปที่ดาบ
โอเค
แล้วก็รีตัวก่อน
อ้ว
รีตัวทำให้เลือดมันจะได้
วู้ ทำไมดาบเขาเจ๋งจังครับ
บิเซโตะของหนวดขาว
เขาได้มาปะหรือว่าเขาเติมเอา
ได้มาจากไอ้บอสตัวนั้น
ว้าว เก่งไม่เบา เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะแล้วดาบเราจะหายไหมอะ
ไม่
แล้วทำไมมีดปอกมะม่วงเราหายอะ
ไม่รู้อ๋อดาบนั้นมันไร้ประโยชน์เลยเขาเอาออก
เจอ
ไม่
ตลก
ครับแต่ดาบบีเซนโตะหน้าตามันดูเท่แต่มันกระจอกมาก ก็ได้แต่ damage จะไม่แรง
ไหนลองดิเอาดาบไปสู้กับเจ้าของดาบลองเชื่อ
มุด damage 50,000
จริงเหรอเยอะไหม
ก็ถึงว่าเยอะไหม
ทุกทีแค่หลักพันเนาะใช่ไหม ว้าอุ้ยคนรถโคตรเร็ว มัง โอ้โหแม่ว่าดาบแรงมากทุกคน อุ้ยถ้าใครอยากได้ดาบนะทุกคนต้องขยันมาตีบอสเหมือนน้องมังกรนะ โอ้ อุ้ยแม่บอกเลยว่าแบบลดเร็วกว่าผลปีศาจยมมาก795
แตก
ตายแล้วเหรอ
ตาย
ป้าทุกคนบอกเลยว่าแรงมาก
แม่งลองแม่งไม่เคยดูหน้าตัวเนี่ย
โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะวันนี้น้องมังกรสามารถฆ่าบอสเป็ดได้ได้ตังมา50ล้านนะแล้วก็สามารถได้ดาบจากบอสตัวนี้ซึ่งดาบแรงมากๆเลยเดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่EP หน้านะคะ
บ๊ายบาย